大家好 สวัสดีค่ะ นักเรียนที่เขออ้ายทุกคน เราชื่อไอซ์นะคะ ในวันนี้เราชื่อจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ学科学科วิชา จะมีวิชาอะไรบ้างนั้น เรามาออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมๆกับเราชื่อค่ะ นักเรียนออกเสียงคำศัพท์ตามเราชื่อสองครั้งนะคะ数学数学วิชาคณิตศาสตร์科学科学วิชาวิทยาศาสตร์英文课英文课วิชาภาษาอังกฤษ中文课中文课วิชาภาษาจีน泰文课泰文课วิชาภาษาไทย体育课体育课วิชาพละศึกษา美术学美术学วิชาศิลปะ社会学社会学วิชาสังคมศึกษา เรามาอ่านออกเสียงอีกหนึ่งครั้งค่ะ数学คณิตศาสตร์科学วิชาวิทยาศาสตร์英文课วิชาภาษาอังกฤษ中文课วิชาภาษาจีน泰文课วิชาภาษาไทย体育课วิชาพละศึกษา美术学วิชาศิลปะ社会学วิชาสังคมศึกษา สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ。